แฟนเก่าทักมาค่ะเขาคิดอะไรคะเลิกกันไปเป็นเดือนแล้ว2เดือนแล้วอะไรแบบนี้นะเขายังรักอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ความรักมันไม่หุ้นวันนี้ขึ้นสูงปี๊ดแล้วก็ตอนเย็นก็ร่วงลงเลยอีกเดือนนึงขึ้นมาสูงอีกวันที่มันทิ้งคุณไปมันตัดสินใจดีแล้วว่ามันไม่รักคุณแต่นะครับไปเผชิญชีวิตสักพักหนึ่งอาจจะแบบเฮ้ย ไปโดนคนอื่นหลอกมาบ้างไปโดนอะไรมาบ้างแล้วก็แบบคุณยังดีอยู่นี่หว่าก็เลยทักมาเผื่อฟลุกหรืออีกเรื่องหนึ่งบางทีพวกของขาดนะครับวันฝนตกนั่งเหงาเอาไงดีว่าจะคุยกับใครสักคนลากใครมาช่วงนี้ของขาดเอาไงดีเอาวัวเคยขาม้าเคยขี่แล้วกันนั่งไหลไหลไหลฮัลโหลรู้แล้วว่าใครรักเราจริงเป็นไงคุณก็นั่งใจอ่อนไม่ต้องสนใจครับถ้าเกิดทำใจไม่ได้เรื่องแฟนเก่าคุณไปเรียนคอร์สผมชื่อ move on ซะนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะทะลุออกไปได้แต่ให้โอกาสเขาสักนิดนึงไหมโค้ชถ้าคุณให้โอกาสไม่ใช่ให้โอกาสกลับไปดีคุณต้องแค่ให้โอกาสในการกลับมาจีบคุณใหม่และใช้เวลานานกว่าเก่าด้วยเพราะมึงมาแล้วแล้วมึงไปแล้วนะครับมึงเลวแล้วนะฮะมึงชั่วแล้วนะครับดังนั้นถ้าให้โอกาสคือต้องนานกว่าเก่าอ่ะถ้ามันพยายามมากพอแล้วค่อยๆเปลี่ยนความคิดคุณได้และโชว์พิสูจตัวเองได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะวันนั้นแต่ถ้ามา 2-3 ทีแล้วก็หายไปอันนี้แค่เข้ามาเขาเรียกว่าเขวี้ยงหินถามทางเผื่อได้กินฟรีเท่านั้นอย่าไปหลงกล